ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับนะกลับมากับ Pixelmath กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพาทำโจทย์นะครับในลักษณะของการเขียนโปรแกรมภาษา Python เนาะแต่ว่าเป็น part ของการอ่านโปรแกรมนั่นเองนะครับซึ่ง part นี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น part หนึ่งในสอวน.คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับเพราะว่าในข้อสอบนะครับ80 ข้อถูกต้องไหมครับนะใน 80 ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะครับ ใน 80 ข้อนี้นะครับข้อสอบเนี่ยก็จะแบ่งเป็น part อะไรบ้างนะ part เลขใช่ไหมครับ part เลขเนี่ย40นะครับ part การอ่านโปรแกรมนะครับการอ่าน โปรแกรม นะครับ20ป่ะ นะครับ part การอ่านโปรแกรม20นะครับแล้วก็ part ของกระบวนการคิด นะครับอีก20 ข้อนะครับรวมกันแล้วเนี่ยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยรวมกันแล้วบวกกันแล้วได้80 ข้อพอดีนะครับดังนั้น part ที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็น part ที่เราเนี่ยต้องเก็บคะแนนให้ได้นะครับนั่นก็คือ part ของการอ่านโปรแกรมภาษา Python นะครับย้ำเนาะนะครับถ้าอ้างอิงจากนะครับนะจาก ปี 67 เนี่ยนะครับภาษาเนี่ยนะครับยังเป็นภาษา Python อยู่นะครับนะยังเป็นภาษา Python เนาะขออภัยในลายมือนะครับ โอเคนะครับยังเป็นภาษา Python เนาะดังนั้น ภาษา Python เนี่ยสำคัญมากๆนะครับดังนั้นน้องๆคนไหนที่ทำ TOI0 มาเป็นภาษา C กับ C++ เนี่ยบอกเลยว่า คุณก็ต้องมีความเข้าใจนะครับแล้วก็ get เนาะในส่วนของ syntax นะครับที่เป็นภาษา Python ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนกันใน 5 ข้อนี้นะครับซึ่งเป็นโจทย์ในภาษา Python นะครับเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวนะครับของที่พี่มีเนาะนะครับดังนั้นก็ อยากให้น้องๆเนี่ยลองทำไปก่อนนะครับลองพอสคลิปนี้เอาไว้เนาะแล้วก็ลองคิดไปก่อนลองทดไปก่อนนะครับข้อแรกนะครับจงเขียนผลลัพธ์จากการรันโปรแกรมภาษา Python ดังต่อไปนี้นะครับโดยที่เขาเนี่ยก็จะให้ตัวโค้ดมาเนาะนะครับ x เท่ากับ 12 ใช่ป่ะ k เท่ากับ 8 s เท่ากับ 0 for I in range 0ถึง3ครับถ้า i บวก k น้อยกว่า x นะครับ x ลบเท่ากับ2นะ s บวกเท่ากับ1นะครับเวลาเราทำโจทย์ลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นพี่นะพี่จะแบ่งเลยครับ ส่วนของครึ่งบนเนี่ยนะครับเราจะเรียกมันว่าตัวแปรนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันก็คือส่วนของโค้ดของเราเนาะดังนั้นสิ่งที่เราต้องจำนะครับนั่นก็คือ x เท่ากับ 12 และ k เท่ากับ 8 s เท่ากับ0นะครับถ้าน้องเนี่ยแบ่งแบบนี้สมองของเราเนี่ยน่าจะจำได้ดีขึ้นนะครับว่า ไอ้ข้างบนเนี่ย3ตัวนี้คือตัวแปร นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราเนี่ยนะครับมาเริ่มใน loop แรกเนาะ for i in range 0 3เนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับ ก็จะหมายความว่า loop แรกเนี่ยนะครับ i ของน้องจะเป็น 0 ก่อน loop ที่ 2 i ของน้องจะเป็น 1 loop ที่2 loop ที่ 3 i ของน้องก็จะเป็น 2 ครับนะแต่ว่าไอ้ for i in range เนี่ยนะครับ ถ้าน้องยังจำกันได้นะครับ มันจะจบที่ i เป็น 2 ครับ มันจะไม่ไปจนถึง i เป็น 3 ถูกไหมครับ เนาะนะครับ มันก็คืออันนี้นะครับ อันนี้ทวนให้นะครับ อันนี้คือ start นะครับ แล้วอันนี้ก็คือ stop นะครับ ซึ่งคำว่า stop เนี่ย มันจะไปหยุดก่อนหน้าตัว stop อยู่ 1 นะครับ ซึ่งในโค้ดนี้เขียน stop เนี่ยอยู่ที่ 3 จริงไหม แต่จริงๆเนี่ยมันจะไปจบที่ i เป็น 2 โอเคไหมครับ อ่ะ ดังนั้นนะครับ if i บวก k น้อยกว่า x เนาะ ถ้า loop แรกเนี่ย i ของน้องเนี่ยจะมีค่าเป็น 0 ใช่ไหม0บวก k ครับ0บวก8นะครับ เนาะ loop แรกนะครับ loop แรก0บวก8น้อยกว่า 12 หรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงใช่ไหมครับ0บวก8เนี่ยมันน้อยกว่า 12 นะ ดังนั้นมันก็ print s ของน้องเนี่ยก็จะถูกบวกเพิ่มไปอีก 1 นะครับ จากเดิมเป็น0เนี่ยถูกบวกไปอีก 1 นะครับ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ ก็จะกลายเป็น 1 ละนะครับ แต่ x ก็ต้องลบไป 2 ครับ แสดงว่า x อันนี้ก็จะเหลือ 10 แล้วนะครับ พอไป loop ที่ 2 ครับ i ของน้องจะมีค่าเป็น 2 ครับ i น้องi น้องเนาะจะมีค่าเป็น 1 ใช่ไหมครับนะเพราะว่า loop แรกเนี่ย i น้องเป็น0เนี่ยนะครับ loop ที่ 2 i น้องก็จะเป็น 1 บวกด้วย k ครับ บวกด้วย k ก็คือ8เนาะน้อยกว่า 10 เปล่า ก็ยังน้อยกว่า 10 จริงอยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้น s ของน้องก็จะกลายเป็น 2 แล้วนะครับ เพราะว่า s ต้องบวกเพิ่มไป 1 แล้วก็ x ของน้องเนี่ยก็จะเหลือ 8 นะครับ ดังนั้น loop สุดท้ายครับนะ ถ้าน้องมาเช็คเนี่ยนะครับ loop สุดท้ายเนี่ย loop สุดท้ายบอกว่าอะไร i บวก k ครับ i บวก k ก็คือ i ของเรา loop ก็คือ 2 แล้วนะครับ บวกด้วย k ครับ บวกด้วย 8 ครับนะ2บวก8น้อยกว่า 8ไหม ไม่จริงนะครับนะ x ของเราเนี่ยเหลือ 8 แล้วจริงไหมครับ2บวก8มันไม่ได้น้อยกว่า 8 นะครับ ดังนั้นไม่จริงเนาะ แสดงว่า loop นี้ก็จะจบแล้วนะครับ ก็จะ print s ออกมาเนาะ ซึ่ง s ของเราก็จะมีค่าเป็น 2 นั่นเองนะครับ ตรงไปตรงมามาก โอเคไหมอ่ะนะครับ หลักการเวลาทำโจทย์การอ่านโปรแกรมเนี่ย สิ่งสำคัญเลยคือน้องต้องรอบคอบนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือต้องรอบคอบเนาะ ต้องรอบคอบนะครับนะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ โอเคไหม ไปกันต่อนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อนี้กันบ้างครับ ข้อนี้จริงๆก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ข้อนี้นะครับจริงๆมีเฉลยแล้วนะครับนะ ก็คือ 2 บรรทัดนะครับ ได้แก่ดอกจันกับ1เนาะ จงเขียนผลลัพธ์ครับจากการรันโปรแกรม Python ดังต่อไปนี้นะครับ x เนี่ยมีค่า 12 ใช่ไหมครับ k มีค่าเป็น 4 นะครับถ้าสมมุติเป็นพี่นะ พี่ก็จะแบ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ while loop นะครับนะ ตัว while loop เนาะปึ๊บ นะครับ ys น้อยกว่า k นะครับ x เท่ากับ 12 ใช่ไหมครับ k มีค่าเป็น 4 นะ s มีค่าเป็น 0 ใช่ไหมครับ แล้วไงต่อนะครับ เราก็เช็คเลยครับว่า เฮ้ย s มันน้อยกว่า k หรือเปล่าเนาะซึ่งพบว่าจริงใช่ไหมครับ s เป็น 0 นะครับ น้อยกว่า k นะ น้อยกว่า 4 ชัวร์ๆนะครับ ดังนั้น loop เนี่ยถ้าเรามองด้วยสายตาเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะมีตัว s เท่ากับ s บวก 1 ด้วยนะ ตอนจบ loop นะครับ ดังนั้นเราพบแน่ ๆ เลยครับว่าถ้าเรามองด้วยสายตาก่อนนะ ถ้าไม่ได้มีเงื่อนไขใดเป็นพิเศษนะครับ loop นี้จะรันทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ loop นี้รันทั้งหมด 4 ครั้งทำไมถึงรัน 4 ครั้งนะครับ ย้ำย้ำก่อนนะ เรามองด้วยสายตาก่อนนะ ยังไม่ได้ไปดูเงื่อนไข if else if นะครับ แล้วก็ else เนี่ยนะ loop นี้นะครับ มีแค่ 2 อันนี้จะรันทั้งหมด 4 รอบแน่ๆนะครับ จะรัน 4 รอบแน่ๆ แต่อาจจะไม่ได้รัน 4 รอบจริงๆนะครับ แต่ถ้าเรามองแค่เนี้ย เฮ้ย รัน 4 รอบ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า loop แรกเนี่ย s มันเป็น 0 อยู่ใช่ไหมครับ พอมาปุ๊บจบ loop s ของน้องก็จะขยับขึ้นมาเป็น 1 นะครับ เพราะว่ามันเจอคำสั่ง s เท่ากับ s บวก1 loop ต่อมาครับ เริ่มต้นก็ s เป็น 1 นะครับ ขยับต่อไปเป็น s เป็น 2 นะครับ s ก็เริ่มที่ 2 ขยับต่อไปก็ s เป็น 3 นะครับ แล้วก็ s นะครับs นะครับ เป็น 3 นะครับ ขยับต่อไปก็ s เป็น 4 นะครับ พอ s เป็น 4 เนี่ย มันจะมาเจอเงื่อนไขตรงนี้ครับ 4 น้อยกว่า 4 นะครับ ซึ่งมันผิดนะครับ โอเคไหมดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามองเผินๆเนี่ย ไอ้ loop เนี่ยรันทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ แต่ถามว่า 4 ครั้งจริงไหม มาลองดูไส้ในกันก่อนนะครับ ไส้ข้างในเนี่ยบอกว่า เฮ้ย if else if นะ แล้วก็ else นี้นะครับ ไอ้ 3 ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่หลายคนชอบพลาดมากเลยนะครับ จริง ๆ อันเนี้ยมันรัน คือมันเข้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งได้แค่เงื่อนไขเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีการมาเข้า if แล้วก็ else if พร้อมกันแบบนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่า code flow เนี่ยเราเขียนในลักษณะแบบนี้ โอเคป่ะ ดังนั้นครับ น้องคิดว่าเงื่อนไขแรกเนี่ยมันเข้าในเงื่อนไขอะไรครับ ก็ไม่น่ายากนะครับ ลองเช็ค if ดูก่อนนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือต้องเช็ค if ก่อนนะครับ ถ้าน้องเช็ค if เนี่ยพบว่านะครับ if นะ if s mod k นะครับไม่เท่ากับ 1 จริงไหมนะครับ ซึ่งจริงถูกไหมครับ เพราะว่า loop แรกเนี่ย s เราเป็น0เนี่ยนะครับ0 mod อะไรก็ได้0นะครับ0 mod อะไรก็ได้ 0 ยกเว้น mod ด้วย0นะครับ mod k ก็คือ mod ด้วย4นะครับ มันได้เท่าไหร่ มันได้0นะครับ ดังนั้นมันก็จะตกใน if เลยครับ ซึ่งจะปริ้นดอกจันออกมานะครับ โอเคป่ะ พอ loop ที่ 2 ครับ พอ loop ที่2ครับขึ้นไปครับ ก็จะได้ 1 ครับน้อง มันก็จะได้ 1 ครับนะ s เราเป็น 1 1 mod ด้วย 4 ก็ได้ 1 ครับ ได้ 1 เนี่ย ยังไงก็ตามมันจะไม่ได้เข้าเงื่อนไข if ใช่ไหมครับ เพราะว่าเงื่อนไข if บอกว่าถ้า s mod k ไม่เท่ากับ 1 แต่อันเนี้ยเราได้ 1 ออกมานะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องมาเช็คใน else if ต่อครับ ซึ่งใน else if เนี่ย k mod ด้วยเท่าไหร่ครับ k ก็คือ 4 mod ด้วย 2 นะ น้อยกว่า 2 ไหมนะครับ ซึ่งจริงถูกไหมครับนะ k ครับ มันอาจจะอ่านยากนิดนึงครับ k mod ด้วย 2 ครับ น้อยกว่า 2 หรือเปล่านะครับ ซึ่ง k ของเราคือ 4 นะ 4 mod 2 น้อยกว่า 2 ป่ะ จริงนะครับ 4 mod 2 เนี่ยมันจะได้ 0 ถูกไหมครับ mod คือการหารเอาเศษนะครับ เอ้ย โทษที 4 mod 2 นะครับ มันก็จะได้ 0 นะครับ ดังนั้นไอ้4 mod 2 เนี่ย พอเป็น 0 ปุ๊บเนี่ย เข้าเงื่อนไขนี้ครับ พอเข้าเงื่อนไขนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาครับ มันก็จะปริ้น1ครับ แล้ว s บวกเท่ากับ 3 ครับ แสดงว่า s ตอนนี้เนี่ยนะครับ เราอยู่ที่ s มีค่าเป็น 1 ใช่ไหมครับ บวกเท่ากับ 3 ก็คือ s ของเราตอนนี้ก็จะมีค่าเป็น 4 แล้ว พอ s เรามีค่าเป็น 4 มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะผิดเงื่อนไขตรงนี้ถูกต้องไหมครับ y s น้อยกว่า k นะครับ ดังนั้นอันนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ปริ้น4ครั้งละนะครับ แต่มันจะปริ้นแค่ 2 ครั้งเองนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยมันทำให้ s ของเราเนี่ยถูกบวกเพิ่มมากกว่าปกตินะครับ ถ้า s ของเราถูกบวกเพิ่มมากกว่าปกติปุ๊บตรงนี้มันจะผิดเงื่อนไขทันทีนะครับ พอมันผิดเงื่อนไขทันทีแล้ว มันก็จะจบการทำงานของ while loop นี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่อาจจะดูเละๆหน่อยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ครับก็ตอบตรงไปตรงมาครับ ก็คือมีการแสดงผลแค่ 2 บรรทัดนี้นะครับ ได้แก่ดอกจันแล้วก็ตัวเลข 1 โอเคไหมครับ โอเคนะ